กาบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์คือสู่สุกคนเนาะเซิงเมื่อนี้กะมาพบกับซ่องทรายสวรรค์นเนาะเมื่อนี้เนาะบารทรายกะพา,ามาชมบรรยากาศคือเก่าพี่น้องเอ้ยสดชื่นเนาะตอนชาเ้าเมื่อนี้กะเมื่อนี้กะบารทรายสีมาอันแจ้งข่าวดีกว่าได้เนาะ <c oughs> สำหรับชา,าวเกษตรกรฝั่งลาวเฮ้าเนาะ ในกาขอขอบขอขอบใจเนาะทางฝั่งไทยพ่อมเนาะ,ะเพราะว่าเพิ่นหับซื้อมันต้นเนาะมันสิมีอันบอซ่าไปเห็นคลิปหนึ่งเนาะซึ่งเป็นคลิปของพี่น้องทางฝั่งไทยผู้ไหนเนาะเพิ่นได้อัดคลิปไว้ว่าเนาะทางประเทศไทยจะเปิดลานหับซื้อมันสมปะหลังจากโสปปล่าเนาะ น้ำเข่าเนาะรายด้วยปีนี้เนาะเพราะว่ามันในไทยบบเพียงพออ้อมันเผื่อว่าเนาะจะเปิดลานเปิดดานหับซื้อมันน้ำเข่าเพิ่มอีกหาลานนอ้องทุกคนแต่ก้าวเพิ่อเพิกันน้ำเข่าอยู่ด้วเนาะเพราะว่ามันจากซาบปอล่าวนี่กะส่งขายไปไทยกะรายเนาะแ้วกะอันเปรปในเนธ้าวนี่กะมีอยู่เนาะและ้วกะส่งขายไปไทยนี่เนาะ ก็เป็นจํานวนหลายเลยนะที่ผ่านมากกันเนาะเต่ว่ามาชาเห็นคลิปนี้กะเพิ่นเป,เปิดลานเพิ่มขึ้นอีกเนาะว่ามีงานก็นคือเพิ่นเพิ่นเพิ่มเพิ่นชื่อเพิ่มอีกเนาะจากที่เคยนําเขา่าหน่อยๆลานเนาะ้าสี่ลานในผ่านมาเนาะทั่วประเทศที่มีทรายแดนติดกับลาวไทยเนาะมันจะมี้าสี่ลานเนาะลานสากลในละกาลาน พรมลานธรรมศาสตร์ดานพ่มเดนเนาะเด็กอะกเพิ่นเปิดเพิ่มอีกหา้าล้านนอนเดียวห้องไปเบิ่งน้วกันเลยทุกคนอ่าชีเฮไห้ขอดีเนาะขอดีเลยพี่น้องเนออ่าชีเฮไห้มันต้นล้าวนี่มีราคาขึ้นเนาะเตกะกระสมกับเงินเฟอ้อนหรพี่น้องไออ่ามีราคาขึ้นแล้วกะเฮดไห้มันได้ลวนี่ หันหันไห้คนเล่านี่มีกำลังใจขื้นกว่าเก่าเนาะอาจ์ิเป็นได้เนาะแล้วก็ขอเสียเนาะขอเสียสำหรับพี่น้องทางฝั่งไทยนะเพื่อนกะกำลังคัดขัานกันอยู่เนาะว่าสิเป็นอะไรเท่ากับติดตามตอนต่อไปเนาะเพราะว่าเพื่อนคัดขัานไม่อยากให้เปิดเพิ่มเนาะเพราะว่าเพื่อนย่านมันต้นในพื้นที่ของเพื่อนนั่นในประเทศเพื่อนนั่น ราคาลดลงเนาะเพราะว่าน้ำเขามันถือกว่าเนาะเพราะว่าเงินอยู่ลามันเฟอ้อเนอะเาะเพิ่นชื่ออยู่พี่มันกะสิถือกว่านะประมาณนี้ทุกคน้วกะเพิ่นนญานมันต้นในประเทศไทยหันหรือว่าทาวเกษตรกรฝั่งไทยหันญานมันลดลงเนาะกะเพิ่นกะกำลังคัดค้านอยู่เนาะสิเป็นจังไรเนะเราะผลนกระทบมันกะที่ตามเบิ่งกหันหลับพี่น้องเลยเพราะว่าบ่าซาเสียวคีบไม่ให้เบิ่งเนาะ เท่ากับไปติดตามหับซมน้ำกันเลยเนาะจังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแห่งกำลังใจในเอ้อพี่น้องเลยเอาอีกแล้วสมาคมโรงงานผู้ผลิตแป้งมันสัาปะหลังยื่นเอกสารถึงรัฐบาลขอเปิดด่านอีก5้าด่านเพื่อน,นำเข้ามันสัมปะหลังราคาถูกจากประเทศเพื่อนบ้านโดยให้เหตุผลว่าผลผลิตในประเทศติดเชื้อโรคเยอะและไม่เพียงพอต่อการผลิต ในโรงงานมีความจําเป็นที่จะต้องนํามันสําปะหลังจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งราคาถูกกว่าเข้ามาในประเทศไทยปกติแล้วการนําเข้ามันสําปะหลังจากต่างประเทศหรือจากประเทศเพื่อนบ้านผ่านพรมแดนหรือผ่านด่านในบ้านเราจะมีทั้งหมด24ด่านครับ24ด่านที่นําเข้าไม่เพียงพอครับต้องการให้เปิดเพิ่มอีก5ด่านในทั้งหมด4จังหวัดมีที่ไหนบ้างครับไปลองดูกันงที่จังหวัดเลยครับปกติจะผ่านแดนทางสะพานมิตรภาพไทยลาวข้ามแม่น้ําเหือง ผ่านโดยสุวกรกรท่าลีจ่จังหวัดเลยอ๋อเปิดเพิ่มนั่นก็คือที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคกไผ่จังหวัดเลยครับจุดที่2คือจังหวัดจันทบุรีครับปกติแล้วจะผ่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านพากักาดจังหวัดจันทบุรีตอนนี้ต้องการให้เปิดเพิ่มที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรีเช่นกันครับจุดที่3และ4คือที่จังหวัดอุบลราชธานีปกติจะผ่านได้ด่านเดียวคือจุดผ่านแดนถาวรช่องเม็ก แต่ตอนนี้ต้องการให้เปิดจุดผ่อนปลนเพิ่มเติมอีก2จุด 1. จุดผ่านแดนถาวรบ้านปากแซง 2. จุดผ่อนปลนทางการค้าช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีเช่นกันครับจังหวัดนี้ขอเปิดเพิ่ม2จุดเลยนะและจุดที่5จุดผ่านแดนถาวรบ้านผุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรีขอเปิดเพิ่มอีกหนึ่งที่คือจุดผ่อนปลนทางการค้าด่านเจดีสองค์ครับรวมทั้งหมด5ด่านใน4จังหวัด ที่จะขอเปิดเพิ่มแต่ณเวลานี้นะตอนนี้สมาคมไร่มันสัมปะหลังทั่วประเทศเริ่มออกลงคัดค้านในเรื่องการขอเปิดด่านของสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสัมปะหลังเรียบร้อยแล้วผลลัพธ์แนวนี้ก็ค,คือคลิปที่บาท่ายํำมาให้พี่ให้น้องได้หับได้ชมเนาะจากที่เบื่องคลิปนี้ได้ทุกคนคิดว่าแนวไหร่เนาะมันจะมีผลกระทบในรายต่อพีน้องฟังไทยหรือว่าอ่า ฟังล่าเนาะแต่ว่าพี่น้องฟังล่าอาจจะเป็นข่าวดีเนาะสำหรับตัวนี้เนาะเพราะว่าเขามีอสิะะมีอันตลาดเพิ่มขึ้นเนาะแต่ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นกับย่านราคามันเพิ่นรุดดงเนาะอ่ามันสิเป็นจังไรกะฝากคนทุกคนคอมเมนต์ไว้ในใต้วิดีโอนี่เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะก็บจะเริมฝากเป็นกำลังอ,อก,กลังใจให้ซ่องทรายสวรรค์ในเด้อพี่น้องเ้อกับขอขอบใจหลายๆ